สวัสดีครับโน้ตใครๆเขาก็ว่าดีนะฮะแต่มันดีอย่างแบบไหนบ้างคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับ ก็ในช่วงนี้เนี่ยเราเข้าเดือนธันวาคมกันแล้วนะครับหลายๆท่านนะฮะก็น่าจะกำลังมีแผนอยากจะออกรถใช้งานเป็นของตัวเองอยู่นะฮะจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูไว้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่อย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ใช่นะครับคือถ้าเกิดเราออกภายในปลายเดือนนี้หรือว่าสิ้นปีนี้เราก็สามารถใช้งานในระยะยาวไปจนถึงปลายปีหน้าได้เลยหรือว่าปีถัดๆไปได้เลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้มันเป็นโอกาสเหมาะเจาะไม่ว่าเราจะมีเงินออกรถหรือว่าเราจะต้องการฟรีดาวน์สำหรับรถเก๋งอีโคคาร์รุ่นนี้สามารถทำได้นะครับพี่ๆท่านใดที่คิดว่าตัวเองอาชีพออกยากหรือว่าคิดว่าตัวเองออกไม่ได้ ลองมาคุยกันดูก่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการคิดไปเองไปค่อนข้างเยอะอันนี้ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะฮะแต่ถ้าเกิดพูดกันแบบตามตรงนะครับถ้าเกิดกลัวพี่ไม่ได้รถ ถ้าเกิดไม่กลัวพี่ได้รถใช้งานแน่นอนนะฮะคลิปนี้ครับอันเอา NISSAN Note มาแนะนำ ใครๆเขาก็บอกว่าโน้ตใช้ดีโน้ตใช้ดีจริงไหมเดี๋ยวคลิปนี้รู้เรื่องกันแน่นอนนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถปี 19 ครับอันได้มาในแต่ละคันเนี่ยมันไม่ใช่คันนี้เป็นคันแรก หลายๆคันก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวปีใหม่ๆแบบนี้นะฮะรถปีใหม่เนี่ยเราควรซื้อเนี่ยเพราะว่าอะไรเราไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับตัวเครื่องเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับตัวโครงสร้าง และเราไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลยดูแลรักษา maintenance service ตามระยะที่มันมีการกำหนดที่เหลือเนี่ยก็คือใช้งานกันยาวๆนะครับคันนี้อันบอกราคาเลยก็แล้วกัน 379,000 ผ่อนเดือนละ 6,000 ปี 19 นะฮะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 นะฮะ72 งวดนะครับถ้าเกิด 84 งวดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 พอดีเป๊ะหรือว่า 5,900 5,800 ประมาณนี้นะครับดอกเบี้ยล่ะดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ 2.79 ถ้าเกิดเครดิตดีนะฮะถามว่ามีต่ำกว่านี้ไหมมีนะครับเป็นตัว 1.99 แต่ถ้าเกิด 1.99 เนี่ยน่าจะผ่อนประมาณ 4 ปีมันเป็นไปตามเงื่อนไขของทางไฟแนนซ์เขาได้มีการกำหนดไว้แต่ถ้าเกิดแบบ 72 งวด 84 งวดปกติเลยก็เริ่มต้น 2.79 นี่คือดอกเบี้ยสำหรับรถยนต์มือ2นะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 กว่านะครับยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 400,000 กว่าถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ได้เกินมีเงินกลับบ้านด้วยนะครับส่วนอย่างตัวประกันภัยเนี่ยมันมีชั้น 1 2 บวกชั้น 2 คุณลูกค้าอยากได้ตัวประกันภัยชั้นไหนตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ถามว่าเสียเป็นตัวเงินก้อนไหมไม่ต้องเสียเป็นตัวเงินก้อนก็ได้ครับเพราะว่าตัวประกันภัยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะสิ่งที่ได้มานะครับก็จะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แต่ว่าตัดมงตัดหมอกอะไรพวกนี้คือยังไม่ได้มีใส่มาให้ไฟหน้าสวยมากนะครับคมนะเหมือนตาเหยี่ยวนะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็น V Motion Chromium นะฮะกระจังหน้าตัวตรงกลางก็จะเป็นตัวสีดำเป็น No Black นะครับเป็นลาย honey หรือว่าเป็นตัวลายรังผึ้งนะครับส่วนใต้ฝากระโปรงนะฮะมีเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรนะครับก็เป็นตัวรถอีโคคาร์เหมือนกันนะฮะแต่โคตรประหยัดเลยนะครับอันนี้กล้าพูดได้เลยในรหัส SR12 นะฮะเป็น 1.2 ลิตร 3 สูบเรียงนะครับใช้งานดีครับกำลังอัดระบบไฟทุกอย่างคือปกติทั้งหมดน้ำมันเครื่องนี่ไม่มีดำนะฮะอันนี้คือใสกิ๊กเลยถามว่าทำไมมันถึงใสเพราะว่ารถมันใช้งานมาน้อยนะครับพวกโครงสร้างนะฮะด้านในเนี่ยมันจะเป็นตัวสีเทาด้านเห็นไหมครับ body ด้านนอกเนี่ยเป็นสีแดงเลือดหมูนะฮะส่วนตัว body ภายในเครื่องยนต์เนี่ยนะครับจะเป็นตัวสีเทาด้านนะฮะคานบนคานล่าง แก้มด้านข้างนะฮะตัวตะเข็บด้านข้างนะครับเบ้าชงเบ้าโช้คน็อตซอกในนะครับแล้วก็ใต้ฝากระโปรงนี่ก็จะมีเป็นตัวฉนวนกันความร้อนสติ๊กเกอร์อะไรทุกอย่างอยู่ครบนะฮะแผ่นเพจจะอยู่ตรงตัวเบ้าโช้คนะฮะทางด้านขวามือนะครับ เดิมๆขับใช้ดีผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีสบายๆนะฮะอย่างแบบนี้ยิ่งถ้าเกิดเป็นในโซนตัวเมืองเนี่ยยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอย่างตัว body รถเนี่ยถามว่ามันใหญ่ไหมมันใหญ่กว่ามาร์ทเนี่ยขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าซอกซอยไม่สามารถเซาะแซะได้ อันนี้เนี่ยก็ขับในซอกซอยสบายๆเลยแล้ววิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยมันจะคล้ายๆกับแจ๊สซึ่งมองได้ง่ายมากนะครับต่อมานะฮะตัวด้านข้างนะครับสีสวยฉ่ำเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน สีนี้เราคัดมาแต่ละคันเนี่ยแดงคือแดงสม่ำเสมอกันทั้งหมดไม่มีแดงซีดไม่มีแดงด่างไม่มีแดงด่างพร้อยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก่อนส่งมอบเราก็จะมีการขัดสีกับผู้ลูกค้าใหม่หนึ่งรอบ แต่สำหรับตอนนี้มีการขัดเป็นรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็รถมีการทำความสะอาดให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมีสปาภายในเครื่องยนต์เดี๋ยวก็จะมีสปาภายในห้องโดยสารให้ด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งอันเริ่มบอกไปเราจะมีการรับประกันเครื่องเกียร์6 เดือน 10,000 โลนะครับแล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงให้นานอีก1 ปีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครับ เช็คระบบไฟแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับส่วนตัวล้อเนี่ยจะเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะฮะยางก็จะเป็นตัวยางดันลอปปี 18 นะครับแล้วก็ ดิสเบรกคู่หน้านะฮะไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับก็จะตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถนะฮะ กระจกทุกบานนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดโลโก้นิสสันชัดเจนนะครับตรงนี้ปกติมันจะเป็นตัวทึบแต่นี่คือไม่ทึบนะฮะมันก็จะเป็นตัวกระจกเหมือนบานอื่นๆแต่ว่าเป็นกระจกจัวบานที่มันเล็กกว่าบานอื่นแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรานั่งจากภายในมองออกมาด้านนอกตรงนี้เห็นไหมเห็นนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นตัวแผ่นทึบปิดทับไว้มันเป็นตัวกระจกใสธรรมดานี่แหละนะครับเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองสำหรับตัว body ด้านหน้านะครับ แล้วก็เสาค้ำเอคู่หน้าตรงนี้คือสวยเลยนะฮะเดิมๆเลยแต่หลังคาครับมันจะมีในช่วงของการโค้งเว้า นะฮะเป็นเส้นขีดไล่ลงไปด้านท้าย เหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปตัว V นะฮะก็คือข้างบนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคือมันจะอ้าออก ลงไปเป็นตัวหัวสามเหลี่ยมอยู่ทางด้านท้ายนะครับคราวนี้เนี่ยเปิดให้ดูตัวซอกด้านในกันสักนิดนึงนะฮะแต่เข็บด้านข้างโอ้โหดูประตูด้านหน้าเปิดได้กว้างมากนะครับนะพอเวลาเราขึ้นลงโดยสารเนี่ยคือแบบสบายๆเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวขอบประตูต่อเลยนะฮะสำหรับการดูบอดี้รถยนต์มือสองนะครับก็สามารถแกะดูแบบนี้ได้นะฮะซอกด้านในข้างประตูก็เป็นซอกด้านในเดิมนะครับตัวรอยเม็ดอาร์คเว้นระยะตะเข็บช่องไฟคือแบบสวยเลยสวยกริบเลยนะฮะสีแห้งนะครับบางเดิมโรงงานไม่มีโป๊นะฮะไม่มีทำสีไม่มีแก้สีอะไรพวกนี้เละเทะไม่มีนะครับนี่คือแบบเดิมๆทั้งคันจริงๆ สวยเลยนะฮะเราจะดูเปรียบเทียบไปทางด้านขวามือหรือว่าด้านซ้ายมือเนี่ยคุณลูกค้าสามารถดูเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับและสีแบบนี้นะเม็ดอาร์คโคตรคมนะครับส่วนประตูตอนหลังเนี่ย ก็สามารถเปิดได้กว้างเหมือนกันดูดิฮะ90 องศานะครับเนี่ยไม่ใช่85นะเนี่ยคือ90 องศาเลยเป๊ะๆเลยเนี่ยนะฮะโอ้โหคือช่วงการ ขึ้นลงโดยสารตรงนี้ถือว่าดีนะฮะอีกอย่างเราไม่ต้องมากังวลสำหรับตัวพื้นที่ในการนั่งตอนหลังนะครับเพราะว่าอย่างการขึ้นลงโดยสารเนี่ยคือมันง่ายขนาดนี้พื้นที่ในช่วงการเว้นช่วงหัวโคงหัวเข่าอะไรพวกนี้โอ้โหคือแบบสบายๆเลยพี่ๆดูดิฮะนี่เลยครับทำไมเขาถึงบอกว่าโน้ตถึงน่าใช้เหตุผลหลักๆเลยน่าจะเป็นตรงนี้ในส่วนหนึ่งการขึ้นลงโดยสารที่สะดวกสบายภายในที่กว้างบอดี้รถที่ดูล้ำสมัยแล้วก็มีสไตล์นะครับ แต่ว่าล้อหลังเนี่ยจะเป็นตัวดรัมนะฮะเพราะนั้นเนี่ยจะเป็นหน้าดิสหลังดรัมนะครับส่วนด้านท้ายครับฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิม รถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะฮะโคมไฟท้ายนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างเลยนะฮะจะเป็นตัวมุมสามเหลี่ยมเป็นแบบนี้นี่เป็นตัวมุมสามเหลี่ยมนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ ตัวไฟทับทิมด้านล่างซ้ายขวา2ดวงนะฮะ เสาอากาศก็จะเป็นตัวแบบธรรมดานะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่เป็นตัวกล้องมองหลังนะครับอันนี้คือที่ฉีดน้ำฝนด้านหลังตัวนี้ถามว่ามีกล้องมองหลังไหมไม่ได้มีมาให้เพราะว่ามันเป็นตัว E ตัว E นี่คือเป็นตัวรองท็อปนะครับส่วนตัวเปิดปุ่มด้านหลังเนี่ยโอ้โหอันนี้ใช้งานง่าย อันนี้ใช้งานง่ายเลยมีไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็จะมีตัวล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับเป็นตัวปุ่มสีดำอยู่ด้านบนตรงนี้ ส่วนโช้คฝาท้ายนะฮะ ดีดขึ้นตามปกตินะครับ แรงนงแรงหน่วงอะไรพวกนี้คือโอเคเลยนะฮะไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแล้วดูตะเข็บด้านท้ายโอ้โหตรงนี้คือแบบ สีแบบฉ่ำๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับ เพราะว่าอย่างตรงด้านล่างเนี่ยพลาสติกสีดำเนี่ยมันจะแปะบังไว้แต่ถ้าเกิดเป็นในช่วงของตัวยึดนะฮะโช้คฝากระโปรงท้ายเนี่ยมันจะเห็นเป็นตัวซอกด้านในนะฮะแล้วก็ตะเข็บด้านบนนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้คือแบบชัดเจนเลยสีตัวน็อต ฝาท้ายโอ้โห ตรงนี้คือแบบสวยมากนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นไฟเบรกหน่วย3นะครับจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวเบาะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะพับเก็บได้นะแต่จะเป็นในระนาบแนวยาวนะฮะเดี๋ยวจะลองพับให้ดู นะครับจะเป็นตัวเบาะใน ระนาบแนวยาวนี่เป็นแบบนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดท็อปกว่านี้หน่อยนึงเนี่ยมันจะเป็น60 ต่อ 40แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นระนาบเดียวกับตัวพื้นรถ เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ด้านใต้มีอะไรให้เราดูบ้างไหม สำหรับโน้นเนี่ยเป็นตัวยางอะไหล่สำรองนะครับยังไม่เป็นตัวยางปะนะเพราะว่าอย่างตัวอีโอคารุ่นใหม่ๆเนี่ยบางรุ่นเขาก็จะเป็นตัวที่ปะยางอะไหล่แล้วแต่ตัวนี้ยังมียางอะไหล่สำรองมาให้ แม่แรงนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือที่ถอดน็อตล้อนะครับครบชัดเจนส่วนสำหรับตัวช่องด้านนี้ก็จะเป็นตัวถอดหัวโช้คด้านท้ายเนี่ยนะฮะที่มันเป็นซุ้มประมาณนี้นะครับส่วนตัวไฟอะไรพวกนี้มีไม้ครบทั้งหมดโอ้โหนี่คือสวยเลยฮะพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับเพราะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าจะเป็นในช่วงอายุเลทประมาณไหนก็ตามหรือว่าคุณจะเป็นคนหนุ่มสาวนะฮะใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะครับนี่คือความอเนกประสงค์ของตัวรถอีโคคาร์หนึ่งรุ่นที่เราได้รับชมกันไปค่อนข้างบ่อยแต่ถามว่าน่าซื้อไหมเป็นอีกคันที่น่าซื้อในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ แล้วก็ผ่อนโคตรสบายเลยได้รถปี 19 นะครับนี่คือสำหรับตัวบอดี้โน้ตด้านนอกทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราเข้ามาดูด้านในกันต่อครับเราเข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยนะฮะอย่างที่เราทราบมันดีแอร์แบ็กคู่หน้าคือมีมาให้แน่นอนนะฮะ แล้วก็เก็บของ2ช่องนะครับ ช่องด้านบนตรงนี้ก็จะมีแอบอยู่ไว้นะฮะ USB กับ AUX ตัวด้านล่างเดี๋ยวหนังสือคู่มือจะเอามาใส่ให้ครบทั้งหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างในเรื่องของตัวภาษีพรบเนี่ยโอ้โหภาษีพรบถือว่าสำคัญนะฮะ บางคนบอกว่าพรบถูกเนี่ยไม่ได้จำเป็นกับตัวรถหรอกถือว่าเป็นความคิดที่ผิดแบบผิดมหันต์เลยนะครับถ้าเกิดอย่างรถไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วเราไม่ได้มีการต่อพรบไว้เนี่ยแย่นะฮะเหนื่อยนะครับเครียดเลยนะวันนั้นนะ เพราะนั้นเนี่ยภาษีพรบตรงนี้ฟรีให้อย่าลืมนะฮะว่า ดูคลิปอันมาเนี่ยอันไม่ได้มีแค่ตัวรถสวยๆมอบให้อย่างเดียวอันมีโปรโมชั่นดีๆมอบให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องเล่นก็จะเป็นตัว CD วิดีโอ MP3 นะฮะ FM AM นะครับ ตรงนี้ยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ตัวหน้ากากคอนโซลกลางเนี่ยจะเป็นตัวสีดำ Piano Black นะครับแอร์ให้มาเป็นออโต้นะฮะ มีตัวจอ LCD อยู่ตรงกลางตัวระบบปรับอากาศนะครับ เราสามารถปรับร้อนปรับเย็นได้ก็เหมือนตัวพวกแบบอย่างนิสสันมาร์ชปกติ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นแอร์ที่เป็นแบบออโต้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าออโต้ตรงนี้เหมือนนิสสันมาร์ชไหมเหมือนนะฮะ มันก็คือลอกแบบเดียวกันมานะครับ แต่เรื่องตัว body ความกว้างอะไรพวกนี้นะครับ มันจะใหญ่กว่าตัวมาร์ชค่อนข้างที่จะ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งลายในเรื่องของตัวออปชันที่มันเป็นจุดเด่นของพวกแบบอย่างนิสสันมาร์ชไป อันนี้มันก็ไม่สามารถทิ้งได้นะ ถ้าเกิดในมุมมองที่เราดูนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันก็คือยังเป็นอีโอคาร์อยู่ดีนะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นตัวช่องเก็บของกระจุกกระจิกทั่วไปนะครับ ที่วางขวดน้ำอันนี้ถ้าเกิดเป็นแก้วเยติเนี่ยไม่น่าจะวางใส่ได้ เพราะว่าตัวรูบล็อกแก้วเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวเกียร์นะฮะเกียร์ออโต้นะครับ มีเป็นตัวเกียร์ low มาให้นะฮะคือจะเป็นตัวเกียร์ L ไว้พอเวลาที่เราลงทางลาดชันมันก็จะ save ในเรื่องตัวผ้าเบรกนะครับในการทำงาน แล้วก็ D N R P อะไรพวกนี้คือปกติเหมือนเดิมทั้งหมดนะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างตัวท็อปเนี่ยนะฮะไอตัวรูบมๆตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่เสียบ power outlet แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นตัว E เนี่ยมันยังไม่ได้มีมาให้นะฮะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือในแต่ละจุดเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวท็อปมันจะมีใส่มาให้ แต่เพราะนั้นเนี่ย body รถมันตัวเดียวกัน แต่ออปชันบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มีการใส่มาให้นะครับ แล้วก็เบรกมือ ดึงตึงใช้งานได้ตามปกตินะฮะช่องเสียบไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะอยู่ตรงตัวคอนโซลกลางพอดี แต่ว่าเก๊ะไม่ได้มีที่เท้าแขนมาให้นะครับ ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เมื่อยอะไรถึงขนาดนั้นนะครับ อย่างบางทีเราขับรถในระยะไกลเนี่ยหรือว่ารถติดแบบหนักๆเนี่ยนะฮะก็พื้นที่ในการบิดเบี้ยวนะครับ เอนตัวอะไรพวกนี้คือมันปกตินะค่อนข้างกว้างไม่ได้ติดตัวแผงข้างประตูเยอะจนเกินไป หรือว่าติดทางด้านฝั่งนี้เยอะจนเกินไปนะครับ Engine Start นะฮะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยยังไม่สามารถออโต้ได้นะฮะแล้วก็ปัดด้านลงด้านหลัง ระบบไฟสับตรงนี้คือใช้งานได้ตามปกตินะครับ ไฟหน้าก็ตรงนี้ยังไม่มีใส่เป็นตัวออโต้มาให้นะครับ ส่วนกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ มี central lock มองข้างแล้วก็พับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าจากที่คอนโซลสำหรับตัวรถ 1.2 ลิตรอีโคคาร์ตรงนี้ต้องมีใส่มาให้แน่นอน แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งฮะที่ช่วยในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิม ก็คือจะเป็นตัว Auto Start Stop นะครับพอเวลาเราไปจอดติดไฟแดงหรือว่าจอดในระยะเวลานานๆเนี่ยมันก็จะดับเครื่องยนต์โดยอัตโนมัติ พอเวลาเราเหยียบคันเร่งมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ทีหนึ่ง ใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับ สำหรับตัว NISSAN Note คันนี้ ส่วนเลขไมล์นะฮะคันนี้ปี 19 นะครับ 25,415 กิโล ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะฮะตัวไฟอ่านแผนที่นะครับตัวไฟเพดานที่บังแดดนะฮะมีกระจกแต่งหน้ามาให้แต่ยังไม่ได้มีเป็นตัวไฟออโต้มาให้นะครับเป็นแค่กระจกแต่งหน้าแบบธรรมดา ทั้งฝั่งคนนั่งข้างคนขับและก็ฝั่งคนขับนะครับสำหรับตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับกึ่งๆกับตัวกำมะหยี่นะครับแล้วก็จะมีการตัดด้วยเส้นสีขาวนะครับเพื่อความสวยงามนะครับบอดี้กระชับด้านข้างค่อนข้างที่จะนั่งและสบายนะฮะทั้งฝั่งคนนั่งข้างคนขับและก็ฝั่งคนขับนะครับส่วนเบาะด้านหลังเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่อะไรพวกนี้คือเหลือแบบเยอะมากๆนะฮะรถมันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์กับรถเดิมเยอะเราอย่าลืมนะครับยิ่งในเทคโนโลยีใหม่ๆถึงขนาดนี้รถมันก็ต้องมีการผสมผสานกับการออกแบบที่สวยล้ำสมัยแล้วก็ดูดีมากขึ้นกว่าตัวของเดิมนะครับนี่ก็คือความน่าใช้ของ NISSAN Note นะฮะไม่น่าเชื่อนะฮะฟังจากปากคนอื่นไม่ได้มาสัมผัสเราไม่รู้ตรงนี้แน่นอนอย่างที่บอกนะฮะว่า NISSAN Note เป็นรถเก๋งอีโคคาร์สไตล์แฮชแบ็ก5ประตูอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานและรู้สึกว่าคุ้มกับราคาที่เราเสียไปตรงนี้มากๆนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวรถปีใหม่ๆแบบนี้คือฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะย้ำนะครับสำหรับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะดูคลิปวิดีโออ่านมานะครับอันจัดให้แบบแจ่มๆจอง300ครับฟรีจัดโอนให้10,000ขับฟรี3เดือนฟรีภาษีพรบนะฮะตัวประกันภัยไม่ต้องจ่าย เพราะว่ามันสามารถเอามาบวกเพิ่มในตัวยอดจัดได้ ชั้น1ชั้น2อะไรพวกนี้คุณลูกค้าเลือกได้เลยเต็มที่ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะมอบให้กับคุณลูกค้าในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ของขวัญชิ้นใหญ่สักชิ้นหนึ่งแต่มีคุณภาพและดีที่สุดเท่าที่เราจะให้กับคุณลูกค้าในคลิปนี้ได้มาได้เลยฮะถ้าเกิดสนใจหรือไม่งั้นเนี่ยสามารถมาทดลองขับรถที่ร้านดูก่อนก็ได้นะครับหัวชงหัวฉีดมีปัญหาไหมอัตราลงอัตราเร่งเป็นยังไงอะไรพวกนี้เพราะอย่างที่บอกว่าเรามีการรับประกันอันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยและอย่างตัวรถปีใหม่แบบนี้โอกาสเกิดปัญหาจุกจิกอะไรพวกนี้แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำและเราก็มีการเช็คตรวจสอบอย่างเข้มงวดและชัดเจนคุณลูกค้าได้รถที่สวยแน่นอนนะฮะฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะรถเก๋งน่าใช้1คันและเดี๋ยวหวังว่าเราจะได้เจอกันที่ร้านนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ